ดูสีเนื้อ น่าทานควันขายนะครับผมสุดยอดเลยถุงละสี่สิบบาทนะครับผมสามสิบสี่สิบท่านผู้ชมฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผมวันนี้มีรายการส่งอ้อยนะครับผมดำไต้หวันนะครับ สวยลำใหญ่มากนะครับผมอันนี้เป็นข้อตานะครับผม นี่ครับใครสนใจอ้อยโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้านะครับผม นี่ครับข้อตาที่สวยมากเลยนะครับผมนี่ครับ ออกงอกทุกตานะครับงอกทุกตา ครับวันนี้เราจะมาตัดโชว์นะครับผม วันนี้จะส่งทางกรุงเทพนะครับ แล้วก็ทางพิจิตรแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ครับ นอนอ่อนดีครับผมยิ่งเกิดนะครับผม ถ้านอแก่ๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดนะครับ ก็ได้นะครับเนี่ย นี่ครับ ก็หมดแล้วนะครับ ได้หมดนะครับ อ้อตาเนี่ยนะครับผม สวยๆลำอวบๆนะครับผม อ้อยดำไต้หวันนะครับผม นี่ครับ เนื้อเหลืองขาวนะครับผม สวยๆเลยนะครับ หนึ่งสอง ห้าอันนี้เอาห้า
อืม
อ้อยนี้ข้อดีคือ เปลือกบางนะครับผม ทานนุ่ม กรอบนะครับผมหวาน ครับอันนี้ยิ่งขึ้นดีนะครับข้อตาสวยมากเลยนะครับ ครับห้าข้อตานะครับ สาม นะครับอันนี้ก็ปลูกได้นะครับ ยิ่งขึ้นไวนะครับผม ครับ เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อสวยมาก
ต้องใช้เลื่อย
ใช้เลื่อยตัดนะครับวันนี้ไม่มีเลื่อยนี่ก็ได้อยู่ ครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ ลำใหญ่มากนะครับ พอดีนี่ควั่นขายได้เลยนะครับ
เวลาลงปลูกเอ็ดอะไร บอกเพิ่นดู นอนตะเคะนอนเอาตามันนอน
เวลาลงปลูกก็นอนตะแคงอย่างนี้นะครับ
เออ ให้ตามันอยู่ข้างๆ อย่างนี้เนาะ
ไม่ใช่ปลูกอย่างนี้นะ
นอนนอนมันจะตามันจะออกสองข้าง
หรือว่าไม่ใช่ปลูกอย่างนี้ ปลูกตะแคงอย่างนี้ครับผม
นอนอย่างนี้ตามันจะออกสองข้างเนาะ
เนี่ยสองข้าง
แต่ถ้าคว่ำแบบนี้ตามันจะตายข้างหนึ่ง มันจะได้แค่ข้างเดียวคือข้างนี้ ถ้านอนแบบนี้มันจะตาจะออกสองข้าง ได้สองสามตา
เออถ่ายชัดๆหน่อย นอนอ่อนนี้ครับแหนงอ่อนๆนี้ยิ่งดีนะครับ เนี่ย เกิดดีมากนะครับเนี่ย
แช่น้ำ แช่น้ำก่อนปลูกเหรอ
ไม่ต้องแช่ก็ได้ครับถ้าอ้อยสดๆใหม่ๆ ถ้าสองสามวันแล้วค่อยแช่ครับ
ถ้ามันเหี่ยวเหรอ
ถ้ามันเหี่ยวนี่ค่อยแช่ ปลูกได้หมดแหละเนี่ย ยอดมันยิ่งอ่อนยิ่งปลูกดีขึ้นดี ปลูกได้หมดนะครับเนี่ย หนึ่งข้อตาสองข้อตาสาม
หลุม
สี่
หลุมละสามหลุมละสี่หลุมละสาม
ครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ปีนั่นล่ะ ยาวหลาย
หนึ่งสอง ตานี้เสีย ได้ ทานนุ่มมากนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู หวานมาก สองสาม หนึ่งสองสาม นี่ไปให้อ้น หน่อพันธุ์สวยๆ สวยมากเลยนะครับดูเนื้อดูสีเนื้อครับผม ดูสีเนื้อ น่าทานควันขายนะครับผมสุดยอดเลยถุงละสี่สิบบาทนะครับผมสามสิบสี่สิบนี่สบายมากเลยครับผมแช่เย็นแล้วยิ่งหวานยิ่งอร่อย นะครับ ชานนุ่มมากนะครับ ไม่เป็นเส้นแข็งนะครับ ไม่แข็ง เหมือนพวกไอ้อ้อยหีบน้ำนะครับ อันนี้ชานมันจะนุ่มมากนะครับ
จ้ะ พออย่าง อืม พอบอก
ตัวนี้ก็ปอกเอานะ ตรงยอดนี่ต้องเอามีดกรีดก่อนนะครับถ้าดึงนี่มันจะ เสียผิวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเทคนิคนะครับ ทำให้เสียผิวน้อยที่สุดนะ ตามันจะอยู่ตรงนี้ นะ ก็ตาอยู่ตรงนี้ นะ เกิดนะเนี่ยเกิดนะ นับไปนะครับสามสี่ข้อตานะครับปลูกหนึ่งสองสาม สี่ สี่ข้อตาก็ได้นะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หลุมละสามสี่ข้อตา
อ่อนมากนะครับเนี่ย ดูเนื้อมันนะครับ กรอบโตไหม
ใช่ จะกินเหรอ
เจ้าก็เฮ็ดของเฮแบบนั้น อันนี้ข้อตาเยอะมากนะครับ ข้อตาเยอะมากเลย
ถ้ามันถี่ข้อตาจะเยอะ ขึ้นขึ้นดีข้อตาเยอะขึ้นดี
ต้องใช้เลื่อยนะครับอย่างเงี้ย
ใช้เลื่อยตัด
ต้องใช้เลื่อยครับ
แต่วันนี้เลื่อยไม่มีใช้
เสียงรบกวนหน่อยนะครับมาล้างรถเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเราก็ตัดไปสักห้านะครับ
ตาจะตายเหรอ
หืม
ถ้าตามัน ดูเหมือนไม่ขึ้นนะตัวนั้นอ่ะพอแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยากถิงตามันตามันแก่แล้ว เออตาอ่อนมันแก่แล้วตัวนะคะ พอแล้วบ่เนี่ย ฮะ